หรือขอทาน สาม เอ สักสองก้อนมาเปลี่ยน เออ สอง เอ นะ มาเปลี่ยน ไอ เซ็นเซอร์ใหม่ฐานมันหมด โยมจิ แม่ชีภิกษุณีชาวญี่ปุ่นเดินทางมาถึงที่เชียงคำหกโมงเดี๋ยวออกไปรับด้วย เออตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอจุนอยู่เขาโทรมาเมื่อกี้ มาถึงที่เชียงคำที่ขันคงเชียงคำหกโมงเช้านี้ ออกไปรับด้วย ตอนสายๆโยมโดมอีกคนหนึ่งโชว์ ไม่รู้มาด้วยกันหรือเปล่านะสมบัติทัวร์ ก็ ไอ แต่ละวัน ก็มีสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกัน นะ คุณเล็กถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวให้โยมจิซื้อมาด้วยก็ได้ฐาน สอง เอ นะ ในแต่ละวันมีสิ่งที่เราได้ศึกษาร่วมกัน ช่วงเช้า นะ เช้าวันนี้เช้าเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องการ ปฏิบัติ เรื่องสัมปชัญญะสี่ ก็คิดว่าหลายท่านจะเอาไป ทำลองดู เรารายงานผมยังไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับ ก็อ่านเฉพาะ ปัญหา ช่วงเย็นเป็นช่วงของการตอบปัญหาที่ถามมาก็เป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะแก้ไขเวลาเราปฏิบัติเราไม่ได้ไปสอบอารมณ์กันทุกคน แต่ละคนก็ สะท้อนข้อสงสัยและข้อปฏิบัติลงในสมุดพก เพราะบางที ก็ไป จะไปนั่งสอบอารมณ์กันก็เวลาไม่พอนะครับเพราะหลายคน วิธีแก้ก็คือรับทราบปัญหาของทุกท่านด้วยการเขียนลง ในสมุดพก เพื่อเราจะได้สื่อความหมายตรงกัน ว่าเรามาที่นี่เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะเรามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นไหม ช่วงเช้า ทำปกติที่สามครึ่งผมมาตีระฆัง แต่บางวันด็อกเตอร์ท่าน ขยันมาตีก่อนตอนเช้าก็เลยตีผิดจังหวะ ความจริงเป็นหน้าที่มอบให้หลวงพ่อลักตี บางวัน ด็อกเตอร์ท่านก็ <laughs> ลืมนะ มาตีก่อนทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านนะ หน้าที่ของท่าน ให้ครูบาลักลองตีดูเผื่อว่า พอคนอยู่ไกลๆจะได้ยินถ้าตีเดี๋ยวเดียวคนไกลๆก็ไม่ได้ยิน เพราะนั้นก็ให้หลวงหลวงตะลักจัดการ ถ้าใครเห็นด็อกเตอร์เดินเข้าไปที่ระฆังก็บอกหน่อยว่าไม่ใช่หน้าที่ <laughs> เพราะแกลืมอยู่เลยนะ สองครั้งแล้ว เอ่อ เรามาก็สวดสวดทำวัดเช้า ถ้าสวดอันใดอันหนึ่งแล้วก็จบอย่าไปสวดยาวเพราะเรามีเวลาสั้น ถ้าสวดทำวัดเช้าจบก็ไม่ต้องสติปัฏฐานถ้าสวดสติปัฏฐานก็ไม่ต้องสวดทำวัดเช้า จีละปรินิพพุธรรมปิที่ผมทำตัวอย่างก็ให้สวดได้ทั้งพระทั้งโยมพร้อมกันไปเลยไม่ต้องเสียเวลาสองรอบเราจะได้ประหยัดเวลา หรือบางทีเราสวดของพระโยมก็ตามพระไปมันเรื่องสวดนะไม่ต้องไปแยกกัน สวดของโยมพระก็ตามโยมไปถ้าสวดของพระโยมก็ตามพระมาเท่านั้นเองรอบเดียวจบไม่ต้องสองสามรอบมันซ้ำซ้อนกันนะ เราต้องรู้จักบริหารจัดการ เพราะว่าการเข้าค่ายคือการฝึกการบริหารจัดการเพื่อประหยัดกำลังประหยัดเวลาประหยัดสิ่งของ และที่สำคัญคือประหยัดพลังงานเสียงนะถ้าไม่จำเป็นไม่พูดกัน โดยเฉพาะทางฝ่ายโยมยังแก้ไขยังไม่ได้ยังพูดคุยกันดังอยู่ แต่พระเราก็ ก็ บางบางท่านยังคนยังไม่รู้สึกตัวนะบางท่านก็เริ่มรู้สึกละนะ